ฮอดเอาฮอดยามเดือนสี่เดือนห้าฝนตกห้วยห้ำดอกมี่ดอกบักม่วง ดอกบักงิ้วดอกบักม่วง จักจั่นก็สิออก จักจั่นนี่เป็นสัตว์ที่อัศจรรย์ฮ้องเสียงดังม่วนไพเราะ บาดนี้เทวดาเพิ่นหอมกลิ่นดินเด้ หอมกลิ่นดินยามฝนตกไหมดินฝนตกไหมสิหอมเด้พอแตะดินหอมแล้วบัดนี้เลยได้ยินเสียงจักจั่นโอ้มันเสียงหยังฮ้องมันฮ้องม่วนคักแน่แท้ว่าซั่นเลยใส่ให้ลูกน้องนี่ลงลงจากสวรรค์มาเบิ่งว่าเสียงอิหยังฮ้องกะแท้คือเสียงม่วนคักแน่แท้ว่าซั่นพอแตะมาฮอดต้น
จอก
พอแตะมาฮอดป่าใหญ่ก็เลย ก็เลยมาพ้อกับแก้นี่อันอันนี้คือที่ไปที่มากับแก้ไปจังหลังไล่มาฮอดแล้ววันนี้แม่นไผฮ้องว่านึงคือดังม่วนแท้ว่าซั่นคือฮ้องม่วนแท้เสียงคือไพเราะดีแท้ว่าซั่นห้วยมีแต่ขาน้อยผู้เดียวนี่แล้วอยู่รอนี่บ่มีผู้อื่นได้แล้วว่าซั่น
ตรงไปตรงมาของอ้าย
แม่นแท้ติว่าซั่นแม่นว่าซั่นก็เลยพากันเอากับแก้หอเวินอยู่เทิงฟ้าพุ่นแล้ว ไปแล้วเลยเอาไปให้เทวดาเบิ่งนี่แล้วเอามาแล้วนี่ละตัวห้องมันมวนๆอยู่อยู่ตารางเนี่ย จับมาให้แล้วว่าซั่นเอาห้องมังรู้เจ้าว่าซั่นห้องบ่ได้ก็กับกับแก่กับกับแก่อยู่บ่แว่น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 คือจักจันซั่นแล้วบัดนี้เทวดากระสุนก็แซ่ทื่นเอาซั่นแล้วกับแก่ก็เลยหลังไล่ซะนี่เลยซุมื้อนี่แหละกับแก่เลยหลังไล่ก็เลยจบสำนิทานเรียงเนี่ยเรียงกับแก่หลังไล่